สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมและ Esport และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกม Valorant ครับผมที่มีคนในทีมเนี่ยจะมีเซ็กกันตอนเล่นเกม และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ก็เป็นเรื่องราวที่ฮือฮากันในกลุ่ม Valorant นะครับ เมื่อมีผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยไปเจอสาวใน rank ครับ และสาวใน rank เนี่ยก็บอกว่า <laughs> ขอไปมีเซ็กกับแฟนก่อนนะครับ <laughs> คือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากมีน้องผู้ชายคนหนึ่งครับ กด rank ไปกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ คือน้องคนนี้นะครับก็ rank ไม่ได้มากได้มายอะไรหรอกครับ rank แค่ rank Gold rank Plat อะไรทำนองนี้ฮะ น้องคนนี้นะครับเขาก็กด rank ไปกับเพื่อนตามปกตินี่แหละครับ แล้วก็ไปเจอห้องครับ ไปเจอผู้เล่นที่มีนามว่าจีจี้ครับ กดเลือกเลน่ามาอย่างไวเลยครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าถ้าใครเคยเล่นเกม Valorant เนี่ย ถ้าใครเลือกตำแหน่ง duelist มาแล้วเนี่ยจะต้องแบกทีมหน่อยเลยฮะ ก็เหมือนเป็นตามธรรมเนียมของ agent ในเกมนะครับผม และคนที่เล่นเลน่าคนนี้นะครับก็เป็นน้องผู้หญิงด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าน้องคนนี้เล่นแย่มากๆนะครับสำหรับคนที่อยู่ rank Plat นะ ซึ่งดูแล้วก็แบบไม่น่าจะฝีมือถึง rank Plat อะและน้องผู้ชายนะครับเขาก็เลยถามน้องผู้หญิงว่าเฮ้ยขึ้น Plat มาได้ยังไง ฝีมือเธอเนี่ยไม่น่าจะถึง rank Plat เลยนะ ผู้หญิงคนนี้นะครับก็เลยตอบว่าอ๋อเราเอารหัสแฟนมาเล่น ซึ่งน้องคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเออ เกมมันจะแพ้แล้วเนี่ย เดี๋ยวช่วยไปเรียกแฟนเธอมาเล่นหน่อยนะ สถานการณ์ตอนนี้กำลังแย่มากๆเลย และน้องผู้หญิงนะครับเขาก็บอกว่าแฟนหลับอยู่ ซึ่งน้องผู้ชายนะครับเขาก็ไม่อยากเสียแรงนะครับเขาก็ไปบอกอีกรอบว่าเออไปเรียกแฟนมาเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะจะแพ้แล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้นะครับก็บอกว่าโอเค แฟนตื่นแล้ว แต่แฟนไม่อยากเล่นน่ะ แฟนอยากจ้ำจี้อะดิงั้นขอ <laughs> ขอไปจ้ำจี้ก่อนละกันนะ แล้วก็ เอ เอฟ เค ไปสองราวครับท่านผู้ชมฮะ ทุกคนคงเดาได้เลยนะครับว่า เอ เอฟ เค ไปสองราวเนี่ยไปทำอะไรกันฮะ พอจ้ำจี้เสร็จนะครับกำลังจะกลับมาด้วยความฮึกเหิมเลยครับ แต่เกมดันจบพอดีครับ คือน้องผู้ชายที่กด rank ไปเจอนะครับ ก็หัวร้อนมากครับ อุตส่าห์กด rank มา แทนที่จะตั้งใจเล่น ดันไปเล่นจ้ำจี้กันระหว่างเกมอีก ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นและฮามากๆนะครับ ซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถามนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยอยู่ประเทศอะไรนะครับ แต่ดูจาก ping เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า เนี่ยก็น่าจะอยู่สิงคโปร์นะฮะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์ด้วยครับผม มีที่ไหนอ่ะ มีเซ็กกับแฟนตอนเล่นเกม คือมึงจะเล่นให้จบก่อนก็ไม่ได้นะ ดัน เอ เอฟ เค ไปถึงสองตา เพื่อนก็เดือดร้อนนะดิ และเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของสตรีมเมอร์สาวอย่าง Indie Fox ครับที่ถูกแบนอีกแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนละกันนะครับถ้าใครที่เคยติดตามสาวๆใน Twitch เนี่ยก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าสาวๆใน Twitch เนี่ยไม่ได้มีแค่เล่นเกมอย่างเดียวฮะยังมีโชว์อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทำอาหารเล่นดนตรีออกกำลังกายและถ้าใครที่ติดตามสาวๆใน Twitch เนี่ยก็คงจะรู้ดีใช่ไหมครับว่า สาวๆพวกนี้เนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอ่ะคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวัฒนธรรมบ้านเขาเนี่ยไม่เหมือนกับบ้านเราครับคือบ้านเราเนี่ยแค่โชว์ขาอ่อนก็ถือว่าไม่รักนวลสงวนตัวแล้วครับแต่สำหรับเขาเนี่ยใส่บิกินี่หรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำได้ตามสบายเลยนะฮะก็ไม่ถือว่าโป๊นะครับออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่มากกว่านะและ Indiefoxx นะครับเป็นสตรีมเมอร์ที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับแต่ให้ความบันเทิงอย่างอื่นแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำในอ่างจากุซซี่หรือจะเป็นการเล่าเรื่องการ talk คุยกับคนดูอะไรทำนองนี้นะครับและเธอเนี่ยก็ถูกแบนอีกแล้วครับหลังจากที่เธอเนี่ยเขียนชื่อของเหล่า เอฟ ซี ของเธอเนี่ยลงบนร่างกายครับคือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาครับที่ผ่านมานี่เองครับผมทางสตรีมเมอร์สาวเนี่ยอย่าง Indiefoxx นะครับก็ stream ตามปกตินี่แหละครับเธอก็เริ่มเอาปากกาเนี่ยมาเขียนชื่อเหล่า เอฟ ซี ของเธอนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Subscriber หรือ Donate ให้เธอเนี่ยลงบนตามร่างกายของเธอครับไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขารวมไปถึงแบบตรงหน้าอกของเธอด้วยฮะก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวเธอเนี่ยเต็มไปด้วยตัวหนังสือครับไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขารวมไปถึงบนหน้าอกของเธอด้วยนะครับโดยโทษที่ Twitch แบนเธอเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับซึ่งเธอเนี่ยก็เคยโดนแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเธอไปเล่นน้ำในอ่างจากุซี่ฮะโดยใส่ชุดว่ายน้ำนี่แหละครับก็เรียกได้ว่าก็ถ้าเป็นบ้านเราก็โป๊พอสมควรแหละครับแต่บ้านเขาผมไม่แน่ใจนะอาจจะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่มั้งผมดูแล้วนะครับก็แบบก็แบบโป๊พอสมควรเลยแหละครับแต่ผมคิดว่ามันก็เหมาะกับสถานที่นะครับใครจะบ้าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปลงว่ายน้ำอ่ะมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำดิถูกปะซึ่งผมก็บอกก่อนนะครับว่าผมให้ดูคลิปไม่ได้นะครับก็กลัวบินเหมือนกันแหละครับซึ่งหลังจากที่เธอโดนแบนนะครับเธอก็บ่นลง Twitter ส่วนตัวของเธอนะครับเธอบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะโชว์รูตูดของฉันลงบน Twitch หรอกนะและชุดชั้นในที่ฉันใส่เนี่ยมันก็เป็นของสปอนเซอร์มันไม่มีทางที่จะเห็นทะลุแน่นอนเพราะฉันลองสอดมือเข้าไปแล้วมันเข้าไปไม่ได้และมันก็ไม่เห็นอะไรแน่นอนข้างในอ่ะและที่มันดูเหมือนว่าฉันเนี่ยโชว์เวอร์วังไปอ่ะมันอาจจะเป็นแสงที่ตกกระทบหรือเปล่ามันอาจมีบางอย่างที่ผิดพลาดก็ได้นะลองเช็คอีกที คือที่มันมาเป็นประเด็นนี้ได้นะครับคือทุกคนเนี่ยสงสัยนะครับว่า Twitch เนี่ยใช้หลักการอะไรในการแบนกฎข้อไหนเพราะ Twitch เนี่ยไม่เคยออกมาบอกอะไรเลยครับเหตุผลในการแบนแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยบอกอะไรเลยคือทาง Indiefoxx เนี่ยก็ออกมาบ่นนะครับว่า Twitch ขอเหตุผลการแบนหน่อยคือจะได้รู้หน่อยว่าโดนแบนเนี่ยเพราะอะไรครั้งหน้าเนี่ยเธอจะได้ไม่ทำอีกครับและท่านผู้ชมรู้ป่ะครับว่าทาง Indiefoxx เนี่ยพอเธอกลับมาหลังจากโดนแบนใช่ไหมครับเธอก็มาทำเหมือนเดิมครับคือเขียนชื่อ เอฟ ซี ของเธอเนี่ยไว้บนร่างกายของเธอครับเหมือนเดิมครับแต่งตัวเหมือนเดิมฮะเขียนชื่อไว้บนร่างกายก็เหมือนเดิมฮะแต่งตัวเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือไม่โดนแบนเว้ยคือ <laughs> คือทุกคนตอนเนี้ยก็ตั้งคำถามแล้วนะครับว่าที่ Twitch แบนเธอเนี่ยเพราะอะไรเพราะเธอเนี่ยอาจจะเขียนชื่อ เอฟ ซี ลงบนร่างกายของเธอหรือเธอแต่งตัวโป๊ไปแต่ตอนนี้เธอกลับมาทำเหมือนเดิมเลยครับแต่แตกต่างตรงที่ตอนนี้ไม่โดนแบนและตอนนี้ทุกคนก็งงว่าเอ้าเธอก็ทำเหมือนเดิมได้นี่เหมือนตอนที่โดนแบนครั้งที่แล้วแต่ทำไมตอนนี้ไม่โดน และเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับเกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์อย่างเวสครับ บี ที ดับเบิลยู ครับผม คนเดียวกับคนที่เปิดการ์ดโปเกมอนนั่นแหละครับผม
Mudbray. I already have Carolus. God, there's a permanent crease all the way down to end. <gasps> No! It actually, oh my god, it actually fucking happened! Oh my god! I big fat gay Pikachu! Why? Why did you do this?
คือพี่เวสของเราเนี่ยก็สตรีมลงบน Twitch ตามปกตินี่แหละครับ แต่คอนเทนต์ในคราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสระว่ายน้ำครับ โดยการเอาอาหารต่างๆ สิ่งของต่างๆเนี่ยมารวมกันครับแทนน้ำในสระฮะ คือพี่เวสเขาก็บอกนะครับว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะน่าขยะแขยง เพราะว่าก่อนที่พี่แกจะมาสตรีมนะครับเขาก็โพสต์ภาพครับโต๊ะที่เต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายครับไม่ว่าจะเป็นครีมนมเปรี้ยวขนมปังมัสตาร์ดอู้เยอะครับและอื่นอีกมากมายครับพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าชายคนหนึ่งในหนึ่งสระในหนึ่งห้องนอน และเขาก็มาสตรีมนะครับในสระว่ายน้ำตามปกตินี่แหละครับสตรีมไปสักพักนะครับเขาก็ถูก Twitch แบนเฉยเลยครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็บ่นลงใน Twitter ส่วนตัวของเขานะครับบอกว่าผมโดนแบนแบบไม่มีกำหนดทั้งที่ตอนที่ผมสตรีมเนี่ยไม่มีฉี่ไม่มีอ้วกไม่มีเลือดไม่มีแผลเปิดและผมใช้เวลาสามเดือนในการพลิกชีวิตในการเลิกดื่มเหล้าและลดน้ำหนักเพื่อที่จะมาสตรีมแต่ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วคนดูหลายคนนะครับก็บอกว่าถึงแม้สตรีมเนี่ยมันจะดูแย่นะครับแต่มันก็ไม่ควรโดนแบนอย่างไม่มีกำหนดนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็บอกว่าเป็นการแบนที่ไร้สาระมากซึ่งผมมองว่าก็ไร้สาระจริงๆแหละครับซึ่งคอนเทนต์ของเขาเนี่ยมันก็ประมาณว่าเอาครีมเอามัสตาร์ดเอาขนมปังเนี่ยมาเทรวมลงในสระนะครับแล้วเขาก็จะเล่นในสระนั้นซึ่งคอนเทนต์เนี่ยเขาก็มีแค่นี้ครับและการที่ Twitch เนี่ยมาแบนสตรีมเมอร์คนนี้โดยที่ไม่บอกสาเหตุว่าผิดหลักการไหนกฎข้อไหนบัญญัติที่เท่าไหร่ไม่บอกอะไรเลยครับจนหลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ้ยการที่แบน ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยแบนมั่วด้วยหรือเปล่าคือทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่า Twitch แบน ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยไม่มีใครรู้ครับว่าแบนด้วยสาเหตุอะไรเจ้าตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยครับคือก็มีหลายคนนะครับออกมาบอกว่าเจ้าตัวคงรู้แหละรู้กันสองคนกับ Twitch กับเจ้าตัวแหละแต่ผมคิดว่าถ้าเจ้าตัวรู้เนี่ยเจ้าตัวก็น่าจะเอามาออกมาบอกกับแฟนๆแล้วล่ะครับว่าโดนแบนเพราะสาเหตุอะไรและก็ยังไม่มีคำพูดที่ออกมาจากปากของ Twitch นะครับว่าแบน ด็อกเตอร์ Disrespect ด้วยสาเหตุไหนจนทุกวันนี้นะครับ ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยก็ย้ายสำมะโนครัวมาสตรีมใน YouTube แล้วครับและก็มีประโยคนึงนะครับหลังจากที่ ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยย้ายมาสตรีมบน YouTube นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้เราจะผ่านมันไปให้ได้ผมรู้ว่ามันยากตอนนี้ชีวิตมันแปลกๆเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไป Fuck แล้วก็เหมือนกับว่า ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยเหมือนกับจะร้องไห้ด้วยครับ แล้วก็ปิด stream ไปเลย คือผมก็สงสารแกเนาะครับ คืออย่างน้อยนะครับ ถ้าแบนแกเนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยบอกหน่อยครับว่าสาเหตุอะไร คือมันก็แปลกๆเนาะครับเนาะอารมณ์เหมือนเราแบบโดนตำรวจจับเพราะทำผิดอะแต่ตำรวจไม่ยอมบอกว่าทำผิดกฎหมายข้อไหนอะและผมคิดว่าตอนนี้นะครับทาง ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยก็ย้ายมา stream ใน YouTube อย่างเต็มตัวแล้วแหละครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนลุงหนวดขี้เก๊กคนนี้นะครับก็สามารถไปติดตามแกได้เลยเด้อ
Yeah, we don't know this map
We'll get through this Champions Clip.
Of
That's,
very well.
course, I'm gonna be chosen as this because I don't know this one well.
I know it's a tough. That's
Maybe, maybe, yeah, look.
life's weird right now. I
Oh my gosh!
will.
Oh, it did, it did, it did.
We'll get through this, okay?
Okay.
And uh,
Hey, Christopher.
Dun dun dun! You better not taunt me. How dare you?
<laughs>
fuck.
You get to try out.
<laughs>
และถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะ